ถ่ายทอดสดงานประเพณีแห่พระแข่งเรือ อำเภอ Langsuan จังหวัดชุมพร โดยสถานีโทรทัศน์ Langsuan CABLE ทีวี ทีวีชุมชนเพื่อคนหลังสวน
ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีเงินด้วยจตุรพิธพรชัยสำเร็จผลในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ
ทางถนนนะครับ
ค่ะ สำหรับขบวนที่เริ่มเคลื่อนผ่านหน้าท่านประธานขณะนี้นะคะเป็นขบวนนำของโรงเรียน
ครับช่วงนี้ ในช่วงที่โล่และถ้วยพระ พระบรมวงศานุวงศ์นะครับซึ่งได้ ประดิษฐานอยู่บนรายการขอเรียนเชิญ
ของคณะกรรมการจัดงานประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นชุมชนโลก
ท่านประธาน พระเทพวงศาจารย์นะครับซึ่งเราเรียกกันในนามของคนหลังสวนว่าเจ้าขุนเท่าวัดกับ
เก้าปีครับปีนี้เป็นปีที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้ากำลังผ่าน
จะเป็นของที่ระลึกนะคะที่จะมอบให้กับวงดุริยางค์ของโรงเรียน
ครับกำลังเคลื่อนเข้ามานะครับด้วยชุด พร้อมเพรียงทีเดียวนะครับถือว่าคนที่ชนะเรือพระบกและสวยงามนะครับในชุดชมพูขาว ทางขอบถนนนะครับขอความร่วม ใจที่จะต่อสู้ไปจนถึงโน้นนะครับไปหน้าอำเภอไปหน้าไปรษณีย์นะครับสะพานลอด
เมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็ได้รับยาว สิบสี่ เมตร กว้าง สอง วัดนาธิการามเป็นผู้ออกแบบร่วมกับคณะครูและชุมชน